สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้ก็ไม่มีไลฟ์สดอีกแล้ว ไม่มียกคลิปด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ยังอาการหนักอยู่นะคะ เมื่อคืนก็หนาวสั่นทั้งคืนนะ กินยาเยอะก็แสบท้องนะ แสบท้องนะ อ่า ว่าจะไม่เปิดร้านนะคะ แต่ก็มาเปิดอยู่นะ แต่ว่า <coughs> เปิด ปิดแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังปิดแล้วจะกลับบ้านนะ ไปนอนพักผ่อนนะ สำหรับ เอฟ ซี ที่สั่งสินค้าเสื้อยืดมา ขอเวลาคุณแม่สักสองสามวันนะคะ สำหรับท่านใดของแม่ไก่ด้วย แม่ไก่ห้าสามแปดนะ ส่งผ้ามาตัดนะ คุณแม่ก็ยังไม่ได้เปิดกล่องเลยนะ ของแม่วันเพ็ญส่งให้แล้วครบหมดแล้วนะ ส่งให้ครบหมดเลย <coughs> ส่งให้ครบหมดเลยนะ วันนี้ของไปสี่ชิ้นก็จะมีของคุณแม่วันเพ็ญนะ วันเพ็ญสองรหัสนะ วันเพ็ญห้าห้าสามเนาะ กับคุณแม่มีมีสี่รหัสนะ มีสี่สี่ศูนย์นะ แล้วก็สี่สี่ศูนย์สัมพันธ์นะคะ แล้วก็เก้าแปดเจ็ดวันเพ็ญค่ะ แล้วก็เก้าแปดห้านะ เสื้อยืดสองตัวนะ แล้วก็ห้าห้าสามวันเพ็ญนะ ผ้าสาม สามรายการนะ ส่งหมดแล้วนะคะ ส่งไปหมดแล้ว เหลือคุณแม่ที่สั่งเสื้อยืดมา คุณแม่สวยขอเวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าโอ้โห หนักมาก หนักมาตั้งแต่กลับจากหนองบัวค่ะ ไม่ได้พัก กลับจากหนองบัวลำพูก็ขับรถผ่าฝนนะ กลับมาถึงบ้านสามสี่ทุ่มแล้วก็มีอาการไข้ตั้งแต่วันนั้นเลยนะ ตรวจโควิดก็ไม่เจอนะ เมื่อวานตอนเช้า เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ไม่ใช่วันนี้ คุณแม่ไปตรวจปัสสาวะนะคะ ตื่นขึ้นมาไปตรวจปัสสาวะเลยนะ เขาบอกคุณแม่เป็นกรวยไตนะ เป็นกรวยไตอักเสบนะ ทำให้คุณแม่หนาวสั่นก็คือกรวยไตอักเสบนะ ไปคลินิกหมอแล้วคุณหมอก็เข้ายาฆ่าเชื้อนะ ในเส้นเลือดให้คุณแม่แล้ว เข้ายาฆ่าเชื้อ แล้วก็เอายามากินนะ เข้ายาฆ่าเชื้อแล้วก็ยามากิน คุณแม่ต้องดูอาการคุณแม่วันสองวันก่อนนะ นี่คุณพ่อเก็บหน้าร้านแล้วนะ เก็บหน้าร้านแล้วนะ ก็คงกลับบ้าน ตอนนี้เวลาห้าโมง ห้าโมงพอดีเลย ห้าโมงเย็นพอดี สิบเจ็ดนาฬิกาพอดีเลย ปิดร้านแล้วนะ ฝนก็ตกนะ ฝนตก แบบต้องไป ไปกินยาไปนอนนะ เพราะว่ากินยาเยอะก็ ก็ปวดท้องนะ ปวดท้อง ปวด ปวด ปวดท้อง ปวดกระเพาะนะ ก็เลยต้องขออภัย เอฟ ซี สายบุญนะคะ ที่สั่งสินค้ามายังไม่เห็นคุณแม่ตอบนะ ยังไม่เห็นคุณแม่จัดนะ คุณแม่ก็พยายามบริหารเวลาอยู่ ดูแลตัวเองก่อนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ วันนี้ อ่าตอนนั้นสัญญากันว่าจะยกผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นถูกๆนะจัดไว้แล้วแต่ว่ามาป่วยก่อนนะเลยไม่ได้ยกนะ ก็เลยเดี๋ยวให้คุณแม่หายดีคุณแม่ก็ยังมีโปรโมชั่นให้ท่านเหมือนเดิมนะ กราบขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี นะอย่าเก็บอย่าป่วยเลยเนาะพอเจ็บป่วยมามันทำให้เราอ่อนล้าพลังหมดนะ ทำให้เราแบบ คุณแม่ปวดปวดตัวไปหมดเลยปวดกระตนกระตัวไปหมดเลย นะปวดตัวไปหมดเลยนะ ก็เลย จะยากดีมีจนยังไงขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ กราบสวัสดีค่ะ